สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Couple Channel นะคะจิ๊บจะมาส่งรถนะคะ ส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้จะเป็นตัว MG เจ้า MG4 ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศวันรับรถของเรานะคะ
วันนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะ มาทำการส่งมอบรถ MG4 ทั้ง 2 คันค่ะ เจ้า MG4 ทั้ง 2 คันนี้ค่ะ มาในรูปแบบ 2 แบบ 2 สไตล์นะคะ ตัวแรกมาพร้อมชุดแต่งรอบคัน อีกตัวคือมาพร้อมล้อแม็กค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก่อนรับรถเราจะมีการสอนวิธีการใช้รถค่ะ ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับรถกับเรานะคะ ออกรถกับ Couple Channel นะคะ รับรองได้เลยว่าอุ่นใจสบายใจแน่นอนค่ะ บริการหลังการขายนะคะ สามารถปรึกษาได้ตลอดค่ะ บรรยากาศในวันนี้นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ทั้งเซลล์แล้วก็ลูกค้าค่ะ ลูกค้า happy เซลล์ก็ happy ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทัก Couple Channel ได้นะคะ หรือว่าโทรศัพท์ตามเบอร์นี้เลยค่ะ